Again, taking up a role on the right-hand side, and then looking to drive in at the half.
หนึ่งลูกอะสองลูกอะสามลูกก็ยังไม่พอสี่ลูกตุ๊กกี้ขอขอห้าหกลูกเจ็ดลูกไปเลย
ใครๆก็อินกับ V Champ World Champ รับศึกลูกหนังโลก ซื้อ Vios และ Vigo Champ ฟรีดิจิตอลทีวี พร้อมกล่องชมฟุตบอลระดับโลก พิเศษผ่อนเริ่มต้น สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง
โอ้ยหนึบติดจอ
ทุกแมตช์สั่งได้ วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้
สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ ที อาร์ ดี Sportivo ใหม่ สายพันธุ์หนึบที่ใครก็จับตามอง เด็กน้อยจอมสับประงกเป็นที่กล่าวถึงกันอย่างมากในโลกโซเชียลที่ผ่านมาด้วยท่าทางที่น่ารักน่าเอ็นดูบวกกับการปฏิบัติธรรมตั้งแต่อายุยังน้อยทำให้ใครหลายๆคนถึงกับประทับใจในการเป็นต้นแบบการทำความดีที่ไม่เกี่ยวว่าอายุจะมากหรือน้อยค่ะ
การที่เราให้เด็กคนนึงอาจจะไม่ใช่แค่ลูกเราอาจจะเป็นใครๆหลายๆคนที่เป็นเด็กข้างบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็อยากจะชักชวนมันทำให้จิตใจของหลายๆคนโดยเฉพาะยิ่งถ้าเด็กเท่าไหร่เนี่ยมันจะยิ่งแบบทำให้เขาซึมซับกับสิ่งที่มัน มันดีทั้งหลายอย่างแล้วก็จะเป็นเด็กที่มีเหตุมีผลแล้วก็เป็นเด็กที่จะมีจิตใจที่จะจะดีต่อไปในวันข้างหน้า อย่างวัยรุ่นหรือเด็กๆสมัยนี้นึกไหมว่าอยากจะมาเข้าวัด ส่วนใหญ่จะอยากไปเที่ยวอยากเล่นเกมอยากอะไรทุกสิ่งอย่างคำว่ามีศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวเนี่ย คนที่จะมาวัดเนี่ยส่วนใหญ่จะมาตอนเวลาที่มีปัญหา มีเรื่องกุ้มใจมาคือสิ่งตรงนี้เนี่ยคือมันยึดแค่ผิวอะเราอยากให้เด็กคนนึงเนี่ยยึดเข้าไปในอยู่ในใจเขาว่า ศาสนาเนี่ย มัน มันยึดได้จริง ในในในจิตใจของเขาแล้วก็การปฏิบัติตัวเองตั้งแต่เล็กยันโตยันแก่หรือว่าจนกระทั่งไม่มีลมหายใจถามว่าคาดหวังไหมว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่มีความคาดหวังอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าเพียงแค่ให้เขาเป็นคนดี เราพอใจละ วันหนึ่งเขาไม่สบายอ่ะเขาน้ำตาไหล เขาไม่สบายแล้วเราบอกเขาว่าก่อนวันนี้ก่อนป่วย ให้ก่อนนอนพักวันนี้ไม่ต้องไปเพราะว่าหนูว่าตัวร้อนมาก แม่เท้าเท้าใส่เท้าอะไรเงี้ยแต่ก่อนเขาพูดได้แค่คำสองคำเงี้ย เขาจะบอกแม่เท้าเท้า เราบอกเฮ้ยหนูป่วยอย่างเงี้ย ไปบาทแม่ไปบาทแบบ เรานี่แบบ เอาลุก เตรียมตัวไปก็ไปอะไรเงี้ยเขาป่วยอ่ะ เขาก็แบบ ไม่มีเงื่อนไขอ่ะคือเขาก็ยังมาอย่างเงี้ยมันทำให้แบบ มันที่สุดอ่ะ อืมมันมันใช่มันชื่นใจมาก
เขาน้องกรนี่ก็คือว่าอาจารย์ก็เป็นเด็กพิเศษคนหนึ่งนะเขาเป็นคนที่รับอะไรได้เร็วเขาจดจำได้แม่นแล้วก็สอนง่ายแล้วสอนอะไรนี่เขาทำได้ด้วยพออีกวันมาให้กราบพระเขากราบได้เลยสอนครั้งเดียวตั้งแต่เขาเริ่มเดินได้ยังขายังไม่แข็งเลยก็ไปบิณฑบาตกับอาจารย์แหละแล้วเขาก็ทำอย่างนี้ทุกวันเลย พอไปกับอาจารย์ก็ไม่ผิดหวัง บางคนว่าเอาเด็กตัวเล็กๆไปจะเป็นภาระไม่จริงไปดูซะก่อนน้องกรนี่นำหน้าอาจารย์เลย บางอย่างถ้าเขาทำความดีเราให้รางวัลอาจารย์ให้นมบ้างให้ขนมเขาบ้างตรงนี้ให้รางวัลเขาในคุณงามความดีเขาจะได้แยกแยะออกว่าทำความดีได้รับรางวัลทำดีได้ดีถ้าเด็กเนี่ยทุกคนให้ความสำคัญในเด็กเอาใจใส่หน่อย นะอาจารย์เราว่าทำเป็นตัวอย่างน้องกรมาทำเป็นตัวอย่างหลายๆคนจะได้หันมาให้ความสำคัญลูกน้อย มีเวลาให้กับเขาบ้างการทำความดีไม่ได้อยู่ที่อายุว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ พระพุทธองค์ก็สอนบอกว่าการทำความดีให้ทำปัจจุบันนี้เลยณปัจจุบันนี้ขณะนี้เลยดีที่สุด